นี่คือเชฟของเรานี่คือเชฟของพวกเราเลยทุกคนนี่ก็นะมา มานึ่งเป็ดทุกคนนึ่งเป็ดเด้อนึ่งเป็ดนำกันเนาะ นึ่งเป็ดแซ่บๆเนาะบรรยากาศฝนตกอยู่เลย บรรยากาศฝนตกปล่อยๆทุกคน มีนะก็ได้ ตีมาได้เป็นเดือนเหรอตีได้เป็นเดือนแต่บ่รับปานนี้ ฝนตกเนาะ นี่นะอันนี้คือเป็ดทุกคน หนึ่งเนาะ
บ่คันคันน้อยจะเอาไปรับเราบ่ได้หลายคนใส่ยามันฟันมือเขา
เป็ดหนึ่ง นะ เออมื้อนะดูกลับไปรับมาเด้อมื้อนะ นี่นะ มื้อนะสิเราดูกะรับให้เด้อ นี่นะทุกคน อันนี้เป็ดเบิ่งเป็นคน
บ่สิเอามังหินขึ้นมาไว้ละยามเขาเอาไปมังหินน่ะ
โอ้
คันมาป้าไว้ละยามยาเขาเอาไปแน่นอนน่ะ
อ่า มาเด้อ นึ่งเป็ดนำกันเนาะกินนึ่งเป็ด อบสมุนไพรเนาะโอ้นึ่งเป็ดอบสมุนไพรเนาะขมิ้นต่างๆเหลืองปานนี้ทุกคน ปิ้งเป็ดอบเป็ดเฮียไก่ปานนี้นึ่งปานนี้เนาะ
อืมนึง
ย่างเป็นนึ่งเป็ดมาเนี่ย อันนี้เซลล์ของเรา เซฟเนาะ อืม ประมาณนี้เนาะ เนาะ หลังจากนั้นแล้วก็ หลังจาก ซอยแล้วก็เอามาวันนี้เนาะเอาไว้ผ่าทุกคน ไว้ผ่าเนาะ เออ ตะแสบตะสะอ่อนตะแสบเนาะ มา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 เด้อ
ทำเป็นเชี่ยวเสร็จก็ได้เมา
มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อ มาเด้อมาเด้อกินนำกันโอ้ลมฝนตกเนาะมื้อนี้เนาะฝนตกอากาศดีฝนตกอีกแถมหนาวเนาะ เป็ดอะไรนี่เป็ดอะไรได้เลือดแป้งเจ้า คักเลย
โอ้เป็ดนี่กำลังไข่จับมือโตกำลังจ่อไข่นี่เนาะ
แม่นบ่
เออเด้ จ่อไข่น้อยๆนี่
อืม ที่กำลังเจ้าไข่เนาะกำลัง มามามากินกันเด้อ ไก่นี่เนาะอ้าวกินนำกันเนาะ มาเด้อมาเด้อกินนำกันทุกคน มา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 เด้อมาเด้อกินนำกันเด้อ ฮ้อนๆเนาะฮ้อนๆเนาะ
อืมหอมด้วยว่า
ไอ้ออกปุ๊บปุ๊บปุ๊บอีไม่อายได้นี่
เฮ้ย
เป็นเดือนอะไรยังบ่ได้รับปานนี้เขาเซยเนาะ เขาฟักตัวซะแม่ฟักมีดบ่เห็นฟักมีดปานนี้น่ะ
เดี๋ยวมันเขาร้อยแล้วบ่
เขาร้อยเลยว่าเขาเป็นทีมเนาะฟักมีด อืมดูกันเนาะ
เออบ่ได้เรื่องเลยสิลองซีมให้เบิ่งเด้อนี่อ่า
กินเบิ่งเด้อ
อ่าโอ้
โอ้ คักบ่
อร่อยเลย
อร่อยเนาะอร่อยคำไข่เนาะแซ่บคำลาวแซ่บแซ่บเนาะแซ่บแซ่บ
อร่อย
แซ่บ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 น้องกันมา เดี๋ยวทุกคนมาเด้อมาเด้อ
เออนี่มันหัวเป็ดคอเป็ดเนี่ย
มาเป็ดมาเป็ด มาเป็ดเนาะ
เย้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 
อ๋อเออเฮ้ยเด้อ
เย้
เนาะ มีคอเป็ด หนึ่งเป็ดเนาะบรรยากาศเออโคตรได้ฝนตก มามากินนำกันมาโอ้ฮาแล้ววะนี่
โอ้อันนี้หัวเป็ดคักๆได้นี่
มาเป็ดเนาะเอ
อ่าโอ้
อเป็น เนาะ มีโค้งมันบ่เนี่ยเมี่ยงวะ
โค้งสันหลังมัน
เออ โค้งสันหลังเนาะ
กำลังจอไข่นี่เป็ดนี่
โอ้ยไข่เนาะ
อาโธ่ ตาน่าแสบได้นี่
กำลังเจ้าไข่กำลังตอนนี้แซ่บทุกคน
อืม
เออ
โอ้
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 ซาน้ำ
โอ้
น้ำซาแล้วก็โอ้ โหโอ้โห มีเซฟของเขาเนาะฝนตกแล้วไปสั่นเปียกมาแล้ว
โอ้
อันนี้ก็คือ เราแป้งนะทุกคนเราแป้งเป็นเนาะ
อ่า
เราแป้งเป็นหมดแล้ว เป็นอะไร เป็นเรียบร้อยแล้วเราแป้งเราแป้งเด้อแล้วก็มี หนึ่งเนาะมีหนึ่ง หนึ่งเป็ด บรรยากาศ ได้เลยแม่หนึ่งบรรยากาศ
โอ้ยไข่หน่อยพอดีโมมก่อนนะ
เดี๋ยวเลี้ยงอันนี้นะ
โอ้นี่องค์มัน
องค์เนาะ องค์เป็ด
กาดก่อนเนี่ยปะเนี่ย อาจารย์กาดก่อนเนี่ย
โอ้โหโอ้โหมีนำ องค์เป็ดโอ้โถบักไงบักไง
อืม
ตัวใหญ่เติม กูไม่มาซ่องโลนะเป็นฮอดบ่
อืม สองโลสองโลป้ายแล้ว
ซ่องโลปลายเนาะ
เป็ดแม่นะ
เป็ดแม่อีกอันนี้คือไข่มันทุกคนเนาะไข่ อันนี้คือไข่มันเนาะ โอ้ โอ้โห คือไข่เนาะไข่ ตีนนี่นะทุกคน
อืมตีนตีน
ตีนเนาะผมบอกสุภาพเนาะข่าไก่อะไรเออเออข่าเป็ดเนาะ
เดี๋ยวจะตีนมัน
เออ ตีนเป็ดหรือว่าขาเป็ดแต่ขาอันนี้ขามัน
อันนี้ดักค้างอันนี้
อันนี้ เอออันนี้ข้างมันเนาะ หมดจบเนาะอ่ะจบเด้อทุกคนไปกินกันเลยทุกคนอ้าวตอนกินอยู่บริท้ายทุกคนเบิ่งเด้อ มักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ่าจัดการนะ
subscribe ทุกคนขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตาม โอ้โหเด้อ
มามันในกุ้งตัวห้วยเลย เริ่มตีนก่อน